Sailor, about face. Attention. Hand salute. Ready, two.
โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วกับจ่าโอและจ่าจะพามาเที่ยวสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกานะฮะวันนี้เช้าของวันอังคารเดี๋ยววันนี้จ่าจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์นะฮะว่าเราจะไปไหนกันดีนะฮะแต่จ่าต้องพา ลูกสาวมาเติมน้ำมันก่อนนะฮะโอเคเติมน้ำมันเรียบร้อยเดี๋ยวแวะไปทำงานก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ว่าวันนี้จ่าจะพาไปเที่ยวไหนเราไปดูกันครับ ว่า จ่าไปเที่ยวไหนเฮ้ย ว่าจ่าพาไปเที่ยวไหนโอ้เลอะเลือนแล้วนี่เพิ่งเช้าวันอังคารเองไปกันครับ เราจะมาถึงสถานที่ที่วันนี้จ่าจะพาไปเที่ยวนะฮะแต่ก่อนอื่นที่จ่าจะไปเราจะแวะมา ซื้อสตาร์บัคก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไงแต่สตาร์บัคลาสาขานี้ดูโคตรเท่เลยแล้วมันขับไปอย่างนี้ฮะแล้วก็มันเป็นกล่อง คอนเทนเนอร์แล้วก็เป็นร้านสตาร์บัค ง่ายๆ simple อ่ะ โอเคยังไงเดี๋ยวจ่าไปซื้อสตาร์บัคก่อนนะครับ วันนี้เราอยู่ในสถานที่เรียกว่า Boeing นะฮะ Boeing ก็คือบริษัทต่อเครื่องบินแล้ววันนี้จ่าก็พามาดูอันนี้ก็ C91 พันเป็นเครื่องบินของอิตาลีนะฮะ อย่าถามอะไรเลยว่ามันมีอะไรบ้างเพราะจ่าไม่รู้อะไรเรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเครื่องบินนี่มันคืออะไรแต่ ตัวนี้ฮะ MiG 17โอ้โห MiG 17นะฮะ อย่าถามเลยนะฮะว่า คลิปนี้มีอะไรเครื่องบินรุ่นไหนไม่รู้แต่วันนี้พามาเที่ยว แล้วก็เป็นสนามบินโบอิ้งเป็นที่ต่อเครื่องบินนะฮะก็มีแต่เครื่องบินเนาะ โอเค คือสนามบินนี้แบบเครื่องบินแบบแปลกๆมากันเต็มเลยฮะเพราะมันเป็นของโบอิ้งนะฮะแล้วนี่คืออีกลำหนึ่ง แต่วันนี้เราไม่ได้มาดูลำนี้นะฮะ เราดูลำนี้เนี่ยไฟกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
Okay. Are you like a
No, you're good.
Yeah, he's landing on the other runway, unfortunately. Trying to get set up on our
โอ้เร็วมากๆเลยฮะ
Yeah, I love my one. Go around. Come on.
Go around. He landed, right?
Yeah. Yeah, he's gonna roll out. It's a pretty little jet.
ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะฮะว่าวันนี้จ่าพามาดูอะไรนะฮะ วันนี้จ่าพามาดู McDonnell Douglas F/A 18 Hornet ทันทันทัน ตูดเธอทำไมสวยอย่างนี้ ครับผม F/A 18 นะฮะ นี่ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ เครื่องบินของ Boeing ก็มีหมดทั่วไปหมดเลยนะฮะ โอ้โห นี่ Super Hornet เฮ้ย F/A 18 Hornet นะฮะ บินออกจากเรือเครื่องบิน เอ้ย เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้คือJFK USS JFK โอ้โห สุดยอดมากเลยฮะ อลังการงานสร้าง วันนี้จ่าพาไหมฮะ ก็จะเป็นตึกโรงงานโบอิงนะฮะ แล้วเขาก็ เอาพี่F/A 18 Hornet มาให้เรานะฮะ นางฟ้าสีน้ำเงินครับ ผเงินฟ้า ถ้าเราดู นี่ Blue Angel สุดยอดมากเลยฮะ You want to be my camera too? โอ้นี่ Top Gun Top Gun. What's up, Tom Cruise? <laughs> สถานที่หนึ่งฮะ เป็นติดข้างกับ museum ของเครื่องบินของบริษัทโบอิงนะฮะจ่าอยากจะพามาดูตัวนี้มาก ๆ เลยฮะเขาเป็นสถานที่รำลึกถึงสงครามเวียดนามนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูความพิเศษของมันครับผม ตามจ่ามาครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD อย่างที่จ่าได้บอกว่าวันนี้จ่าจะพามาเที่ยวข้างนอกนะฮะ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือพิพิธภัณฑ์ไม่ใช่สิ ไอ้ตรงที่เครื่องบินที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย มันคือพิพิธภัณฑ์ เครื่องบินของโบอิงนะฮะ แต่ว่าตรงข้างพิพิธภัณฑ์ของโบอิงเนี่ยได้มีMonument ที่เขาสร้างมาเพื่อให้รำลึกถึงสงครามเวียดนาม และเราได้เห็นข้างหลังนี่ก็คือ B52 ที่ได้มีส่วนร่วมในการทำสงครามเวียดนามนะฮะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆ งามๆ ฝากให้ทุกคนดูฮะ สิ่งที่เราจะได้เห็นอยู่ตรงหน้า monument ตัวของ ไอสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีธงทั้งหมด 5 เหล่าด้วยกัน ก็จะมีCoast Guard US Air Force US Army US Marine แล้วก็ US Navy แล้วก็ธงที่เราขาดไม่ได้ก็คือPOW นะฮะ ก็ธงที่มี ทหารหลายคนที่ถูก จับไปเป็น prisoner of war นะฮะ แล้วก็ธงอเมริกา สิ่งหนึ่งที่จ่าอยากจะพูดถึงสงครามเวียดนาม สงครามเวียดนาม we did not ไม่ได้แพ้ในสงคราม but we never allowed to win the war จ่าพูดแค่นี้แล้วกันนะฮะ เพราะเราจะมาตั้งดีเบตว่า โอ้ยอเมริกาพ่ายแพ้งนนี้ มันไม่ถือว่าแพ้ไม่ถือว่าชนะ แต่เราต้องออกมาเพราะว่า ทุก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 สิ่งที่เกิดขึ้นแม้กระทั่ง ในเวลานั้นช่วงปี 70 ในอเมริกา และคนรอบข้างไม่มีใครสนับสนุนอเมริกาในช่วงสงครามเวียดนามนะฮะ แต่เราอย่าไปพูดถึงอดีตแล้วฮะ เราเรียนรู้จากอดีตแล้วก็ เรียนรู้ข้อดีเก็บไว้ข้อดีข้อเสียเก็บ ไว้กับเรานะฮะ ยังไงก็วันนี้เรามา enjoy ดูmonument สำหรับสร้างมาเพื่อรำลึกถึงสงครามผู้ที่ได้เสียสละในสงครามเวียดนามนะฮะ เดี๋ยวยังไงจ่าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปทัวร์ไป เรือChain of Command นะฮะ นี่ก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะฮะ พามาดู แต่ว่านี่คือไฮไลท์ไฮไลท์ที่สุดคือตัวนี้ครับ สร้างมาเพื่อรำลึกถึง ผู้ที่ได้เสียชีวิตไปในช่วงสงครามเวียดนาม ธงครึ่งเสา แปลว่าไว้ทุกข์ไว้อาลัยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารุ่นอะไรกันครับวันนี้ ก็ ถือธงนะฮะเขาถือธงชาติอเมริกัน ไว้ในมือ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เขาก็มีจารึกนะฮะถึง เวียดนาม Air War นะฮะสำหรับพวกที่ใช้ในการสู้รบช่วงสงครามเวียดนามที่ใช้สงครามแบบสู้รบแบบเป็นนักบินนะฮะก็จะมีทั้งหมด 5 เหล่าด้วยกัน นี่ของ มันจะเป็นทั้งหมดเหมือนเพนตากอนนะฮะเหมือนถ้าเราดูก็จะมีกองทัพArmy กองทัพ Marine นะครับ แล้วก็ กองทัพเรือ แล้วก็กองทัพอากาศ เราก็มาดูกันฮะ ก็ดูตรงขาเขา ตรงนี้ใส่หมวกนะฮะ ก็รูปยศก็คือถ้ายศนี้ก็เป็นร้อยเอกนะฮะ มาก็ ปืนประจำกาย โห นักบิน สุดยอดมากเลยฮะ โหตื่นเต้นมากเลยฮะ museum เขาไม่มีคน นี่ โห ใหญ่มากเลยฮะ นี่คงเป็นป้ายชื่อผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ สงครามเวียดนาม ป้ายชื่อ โอ้ยนี่ ชื่อคนนี้สุดยอดเลยฮะ เพิ่งเอามาใส่ใหม่ คือSenator แมคเคน
Let's go back, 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 back.
เฉพาะปีกก็แบบ ไปไกลแล้ว เป็นไฮไลท์ที่จ่าอยากพาทุกคนมาเที่ยวมากเลยฮะ ในป้ายก็ USAF ก็บอกว่าเครื่องบินนี้เป็นของกองทัพอากาศนะ โอเคครับ เครื่องบินที่เราได้เห็นกันตอนนี้ก็คือ B52G นะฮะ ใช้ในช่วงสงครามเวียดนามนะครับผม หน้า ตัวเครื่องบิน B52 ก็จะมีธงทั้งหมด 5 เหล่าด้วยกันนะฮะ แต่ยังไม่มีSpace Force นะฮะ <laughs> มีธงอันสีขาวก็กองทัพบก สีแดงนาวิทโยธิน สีน้ำเงินตรงนี้ก็คือทหารเรือแล้วก็น้ำเงินอันนี้ก็เป็นกองทัพอากาศนะฮะ ส่วนตัวนี้คือ Coast Guard มาดูป้ายครับ เป็น museum ของ B52 ครับ วันนี้พามาดูรำลึกครับผม ช่วงสงครามเวียดนามฮะ ครับทุกคนถึงเวลากลับบ้านแล้วฮะ วันนี้จ่าพามาดูสถานที่ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้า museum เปิดเมื่อไหร่นะฮะ เดี๋ยวจ่าจะพามาดูเครื่องบิน ทุกๆหลายชนิดที่โบอิ้งได้ผลิตมานะฮะ แต่ยังไงวันนี้ จ่าขอ กราบลาไปก่อนนะครับ แล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe แล้วพรุ่งนี้จ่าจะพามาเที่ยวแล้วไปดูสถานที่อื่นๆ หรือว่าเราจะมาคุยเรื่อง moment คุยดีไหม หรือพาเที่ยวดีเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าวันพรุ่งนี้จ่าทำอะไรนะฮะ แต่ยังไงวันนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดแชร์ ถ้าอยากให้จ่าพาไปเที่ยวสถานที่เยอะต้องแชร์กันเยอะๆครับ ยอดวิวยังไม่มีถึงพันเลยอ่ะ โอ้แม่เจ้า โอเคครับวันนี้จ่าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม